การได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมโครงการธรรมยาตรา เส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่เจ็ด ได้ปลูกศรัทธาในพระพุทธศาสนาให้งอกงามไพบูลย์ด้วยการบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความดีลงในใจเด็กและเยาวชน ซึ่งการได้เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมธรรมยาตรา เป็นการเปิดโอกาสให้เด็กๆได้เข้ามาเรียนรู้วิถีพุทธ ได้ซึมซับคุณธรรมจริยธรรมผ่านบทฝึกต่างๆด้วยการลงมือปฏิบัติกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา วิถีบุญได้หนุนนำพาพุทธบริษัทสี่ ให้หลอมรวมดวงใจเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ยืนยาว ในวันนี้คณะพระธรรมยาตราได้ร่วมกับชาวบ้านและเยาวชนในชุมชนรอบวัดอัมพวัน พร้อมใจกันสืบสานวัฒนธรรมชาวพุทธด้วยการทำกิจกรรมทำนุบำรุงศาสนสถาน ทำความสะอาดวัดวาอารามน้อมถวายเป็นพุทธบูชา เป็นภาพสะท้อนความรักความสามัคคีในหมู่ชาวพุทธที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันทำความสะอาดเสนาสนะอย่างเต็มที่ แผ่นดินไทยมีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ ผสมกลมเกลียวกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยมาช้านาน โดยมีวัดเป็นศูนย์รวมใจ และมีพระภิกษุสงฆ์เป็นศูนย์รวมศรัทธา การได้เข้ามาร่วมสืบสานวัฒนธรรมชาวพุทธโดยมีพุทธบุตรธรรมยาตราลงมือทำเป็นต้นแบบ เป็นภาพที่ยังศรัทธาในใจของชาวพุทธให้อย่างรากลึก นับเป็นความภาคภูมิใจของพุทธบุตรที่ได้สานต่อมโนปณิธานของมหาปูชนียาจารย์ ด้วยการสืบสานความรักความศรัทธาที่มีต่อพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืน
หนูกับเพื่อนๆก็ได้ใช้แปรงค่ะขัดขี้ตะไคร่รอบโบสถ์พื้นสะอาดมาแล้วก็มีรถดับเพลิงมาช่วยฉีดน้ำค่ะทำความสะอาดร่วมกับพระเกือบร้อยรูปค่ะ มีความสุขค่ะแล้วก็รู้สึกสนุกสนานอิ่มบุญค่ะ เป็นหน้าที่ที่ชาวพุทธทุกคนจะต้องทำและหนูก็จะตั้งใจทำเพื่อที่จะให้พุทธศาสนาอยู่ต่อไปค่ะ
เด็กๆก็มีความสุขเกี่ยวกับกิจกรรมทำความสะอาดลานวัดนะคะ ที่สำคัญก็คือเด็กมาทำด้วยความเต็มใจ เต็มใจแล้วก็ชื่นชอบ สามารถให้เด็กๆเนี่ยได้รู้ถึง การทำบุญนะคะ การมีจิตอาสา การร่วมพิธีหรือว่ากิจกรรมทางศาสนานะคะ
อย่างแรกเลยคือเด็กได้ใกล้ชิดกับ พระพุทธศาสนานะคะ ได้มาช่วยกันทนุบำรุงศาสนาโดยที่ใช้ใจและกำลังกาย เข้าช่วยอะค่ะ คือเด็กจะมีสมาธิมากขึ้น อันนี้เราสามารถเอาไปใช้กับการเรียนการสอนได้
ปลื้มใจนะคะที่เห็นเด็กๆและก็พระแล้วก็ชาวบ้านแล้วก็กลุ่มอาสาสมัครค่ะได้มาทำความดีเหมือนเราได้มาร่วมบำเพ็ญประโยชน์ร่วมกันได้มาสร้างความสามัคคีที่มีพระภิกษุสงฆ์เป็นผู้นำค่ะเป็นต้นแบบที่ดีให้กับเราชาวพุทธก็ถือว่าศาสนาเราก็ยังต้องดำรงคงอยู่ต่อไปค่ะ
ในฐานะวัดอัมพวันนั้นเป็นวัดของครูบาอาจารย์ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อท่านก็ได้มีโอกาสมาร่วมกันมาทนุบำรุงพระพุทธศาสนาในฐานะที่อาตมานั้น ก็เป็นผู้ที่ดูแลวัดอัมพวัน ก็ขออนุโมทนากับทุกๆคนที่ตั้งเจตนา และก็ได้ปฏิบัติกันต่างๆเรียกว่าภาคปฏิบัติด้วยช่วยกันส่งเสริมพระพุทธศาสนาด้วยนี่ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล
เยาวชนคืออนาคตของชาติและเป็นกำลังสำคัญในการดูแลพระพุทธศาสนา โดยภายหลังจากที่ได้รับบุญทำความสะอาดแล้วเด็กๆยังได้รับฟังพระธรรมเทศนาจากพระธรรมยาตราเพื่อตอกย้ำให้พวกเขาได้เห็นคุณค่าถึงกิจกรรมที่ได้ร่วมกันทำในวันนี้ และยังได้ฝึกกลั่นใจด้วยการเจริญสมาธิภาวนา นึกถึงบุญที่ได้ร่วมกันทำนุบำรุงวัด ให้ภาพอันเป็นสิรินี้ติดตรึงอยู่กลางดวงใจของเยาวชนไทยตลอดไป การสืบสานประเพณีวัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนาเป็นภาพงดงามที่ควรค่าต่อการสืบทอด โดยเฉพาะพิธีทอดผ้าป่าบำรุงศาสนสถาน ณ วัดอัมพวัน จังหวัดสุพรรณบุรี ได้สร้างความปิติและความภาคภูมิใจให้กับพุทธศาสนิกชนทุกท่าน พิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์และงดงามในวันนี้ เป็นประดุจสะพานบุญ เชื่อมใจพุทธศาสนิกชนทุกเพศทุกวัย ให้แน่นแฟ้นในพระพุทธศาสนา โดยคุณทองอยู่สุขสมบัติ ประธานชุมชนรางตโนด ให้เกียรติเป็นประธานฝ่ายฆราวาส นำพี่น้องในชุมชนมาร่วมบุญกันอย่างคับคั่ง และได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อ พระครูอินทสุวรรณคุณ เจ้าอาวาสวัดอัมพวันเป็นประธานสงฆ์ การทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง เป็นหน้าที่สำคัญของชาวพุทธที่จะต้องร่วมด้วยช่วยกันจรรโลงพระพุทธศาสนาให้สืบทอดไปอีกยาวนาน นับเป็นวันที่นำมาซึ่งความปีติและภาคภูมิใจ ที่ทุกท่านได้ร่วมกันทำสิ่งอัศจรรย์ให้บังเกิดขึ้น ด้วยการสวนกระแสเศรษฐกิจโลก นำทรัพย์ที่หามาได้โดยยากมาถวายไว้เพื่อความเจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนา โดยประธานทอดผ้าป่าในวันนี้ ได้แก่คุณปุณมนัส แสงอิน และคุณอรวิน อนุกูลวัฒนา ได้นำพุทธศาสนิกชนกล่าวคำถวายผ้าป่าด้วยความสุขใจ
ก็มีความสุขปลื้มใจค่ะ ชอบที่มีกิจกรรมแบบนี้ ดีทุกอย่างเลยค่ะที่มาที่มีวัดนี้มาอะไรเงี้ยค่ะ มีกิจกรรมมาทอดผ้าป่ามีเด็กนักเรียนมาร่วม แล้วก็ชาวชุมชนก็มาร่วมกันค่ะ มีความสุขเห็นแล้วก็ประทับใจ อยากให้มีกิจกรรมอย่างนี้บ่อยๆค่ะ
การที่มาในครั้งนี้ก็ มันเป็นความปลื้มปลื้มมากครับ เพราะหลายคนมาแล้วปลื้มใจก็อยากเชิญชวนทุกๆท่านนะครับ ถ้าท่านมีโอกาสท่านจะได้รับบุญท่านจะรู้ปลื้มดูสิครับขนมันลุกไปหมดความรู้สึกปลื้มจะไม่รู้จะพูดว่ายังไงดี ใช้คำว่าปลื้มใจมากครับ
ก็เป็นโอกาสดีในส่วนหนึ่งที่ทางคณะได้มาร่วมกัน ในการพัฒนาวัด และร่วมกันทอดผ้าป่าตามเจตนาที่ ได้ตั้งใจกันไว้ว่า ทอดผ้าป่าก็ทนุบำรุง ค่าน้ำค่าไฟค่าบริสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้กับวัด เพื่อได้เป็นประโยชน์และเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนา ต่อเนื่องกันไป เรียกว่าอีกยาวนาน
ทุกกิจกรรมในโครงการธรรมยาตราปีที่ เจ็ด จัดขึ้นเพื่อให้พุทธศาสนิกชนทุกเพศทุกวัย ได้มีโอกาสใกล้ชิดพระพุทธศาสนา ได้หวนกลับมาให้ความสำคัญในการศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และน้อมนำหลักธรรมอันดีงามมาใช้ในการดำรงชีวิต เพื่อการละชั่ว ทำดี ทำใจให้ผ่องใส ทุกกิจกรรมสำเร็จได้จากความร่วมแรงร่วมใจกันของทุกฝ่าย และสำเร็จได้จากความกตัญญูกตเวทิตาที่มีต่อมหาปูชนียาจารย์ พระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ที่ปรารถนาให้ชาวโลกได้เข้าถึงธรรม มีมรรคผลนิพพานเป็นเป้าหมายของชีวิต